สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับจารย์เจ Maser คนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสมาเล่นสยาม Laser Game นะครับที่สยามสแควร์ใช่ไหม สยามแล้วแหละที่โรงแรมโนโวเทลนะครับผม ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าผมยังไม่เคยเล่นเลยนะ คือไม่รู้ว่ามันเล่นอะไรยังไงนะฮะ แต่เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันนะครับวันนี้ เราไปลองดูกัน
เรามีวิธีเด็ดเจตามที่เราตกลงกันไว้
อ๋อแผนนี่เหรอแผน
แผนนี้เลยเราจะจับทีมนู้นล็อก
โอ้โลกมนุษย์
ยิงปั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 ง
แต่จริงๆเราไม่ต้องทำอะไรเยอะหรอกทีมนั้นแบบแก่ๆกันแล้วเดี๋ยว พร้อมครับผมบอกเลยว่ากินหมูตายเนี่ยกินหมู เฮ้ย เอายังเอายัง
ไม่รู้ไปตามหาเสียง ไม่เคยได้
สวย
พอแล้ว โอ้ยอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน
เร็ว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 กูจับได้แล้วเร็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 ว
สายซุ่มเขาเรียกว่าสายซุ่ม จับจางโดนผมยิงแล้วเมื่อกี้ ยิงได้ยิงอย่าโดนยิงอย่าโดนอ้าว ว่าไงพี่ โอ้โหตายแล้ว กูตายตั้งแต่นัดแรกแล้วหมันไส้ โอ้โหเมื่อกี้ได้เข้าไปเล่นมาแล้วฮะสยาม Laser Game บอกเลยว่าดูเหงื่อครับดูเหงื่อ เป็นไงคือแบบว่าเหนื่อยมากอะแต่แบบสนุกจริงมันเหมือนกับเราได้ออกกำลังกายด้วยนะเราเข้าไปข้างในเราเหมือนได้วิ่งได้แบบได้ยิงอะ ได้โยกตัวหลบอะไรเงี้ยโหสนุกเหนื่อยเหนื่อยจริง เนี่ยผมว่าเขามีห้องน้ำให้เราเข้ามาผมว่าจะเข้าไปอาบน้ำอยู่ เฮ้ยยังเหนื่อยเลยเฮ้ย เหนื่อยมากอะ เอาละครับผมวันนี้เนี่ยก็จบไปนะฮะโอ้โหโคตรมันวันนี้ผมบอกเลยว่าโคตรมันนะฮะก็ต้องขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับสยาม Laser Game นะที่ทำให้พวกเราได้มาเล่นอะไรสนุกๆแบบนี้นะครับผมถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่ Channel Maser Gamer นะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปตาม sub ช่องเพื่อนๆที่มาเล่นด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่แป้งพี่แบงค์กาโมพี่ KNK นะครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบายครับ ไป ถอดเสื้อก่อน โอเคเสื้อไปเก็บ